Mandee x WeTV ปี 2022 มีซีรีส์วายเรื่องไหนบ้าง วันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ดูกัน เราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเลนก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายนะครับจากค่าย Mandee Work ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันจริงๆแล้วนะครับเลนก็มีการอัปเดตไปแล้วบ้างนะครับสำหรับค่ายนี้ว่าจะมีการผลิตซีรีส์วายเรื่องไหนบ้างในปีนี้นะครับแต่ก็จะมีการเลื่อนออกไปนะครับเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆเนาะไปเป็นปีหน้านั่นเองก็คือปี 2022 ที่จะถึงนี้นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตนะว่าจะมีเรื่องไหนบ้างแล้วก็ออกอากาศเมื่อไหร่ผ่านแพลตฟอร์มอะไรนั่นเอง เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ เมื่อการมั่นหมายตั้งแต่ยังไม่เกิดทำให้คนคนหนึ่งต้องไม่เป็นตัวเอง ความลับที่ซ่อนไว้จะปกปิดมาได้นานแค่ไหน กิเลนกับเกื้อเป็นคู่มั่นกัน ด้วยยุคของทั้งคู่ที่ห่างกันถึง 7 ปี เกื้อจึงเหมือนน้องน้อยที่วิ่งตามพี่ชาย ยึดมั่นว่าโตไปจะต้องแต่งงานกับเฮียเหลียน ในสายตาเกื้อเฮียก็เป็นผู้ชายแสนดี ขยันทำงาน ทำกิจการเครื่องดื่มของมึนเมา รวมถึงมีผับเป็นของตัวเอง เกื้อทำทุกอย่างเพื่อเป็นคนที่เหมาะสมกับเฮีย แม้ว่าจริงๆ แล้วนิสัยของเขาจะตรงกันข้ามกับภาพที่เฮียเห็นก็ตาม แต่แล้ววันหนึ่งโลกทั้งใบก็พังลง เมื่อเกื้อถามเฮียที่เคยแสนดี ว่าเฮียจะแต่งงานกับเกื้อไหม เฮียก็ไม่มีปัญหา ตอนเกื้อบอกว่าอยากอยู่กับเฮียตลอดไป เฮียก็อยู่ได้ แต่ถ้าเกื้อถามว่าเฮียรักเกื้อไหม เฮียกลับตอบว่ายังไม่ใช่ แถมเฮียยังบอกว่าเขาเหมือนตุ๊กตาแอนนาเบลทำให้เกื้อเลือกจะไม่ทน เลือกที่จะ move on ไม่แต่งงาน แล้วก็จะถอนหมั้น จากนั้นเกื้อเลือกกลับไปเป็นตัวเอง เป็นเด็กช่างทัดหู ย้อมผมสีที่ชอบ พูดจาคำหยาบกับเพื่อน และจะตามไปป่วนไม่ให้เฮียมีความสุข พี่เจตคนกลาง เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของเจดพนักงานออฟฟิศวัยใกล้ 30 ปี เจดเป็นลูกคนกลาง หน้าตากลางๆ ความสามารถก็กลางๆ ไม่มีอะไรโดดเด่น ซึ่งต่างกับเพื่อนสนิทอีก2คนที่หน้าตาโคตรหล่อทำให้เจดมักจะตกอยู่ในสถานะคนกลาง เป็นสะพานให้คนอื่นเข้าหาเพื่อนของตัวเอง ด้วยความที่เป็นคนฮาๆไม่คิดอะไรมาก บวกกับเจอแบบเนี้ยมาเป็น 10 ปีทำให้เจดชินเวลามีคนมาทำดีด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอกับไม้เด็กฝึกงานใหม่ที่แผนก เจดก็รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยสอนงาน และคิดว่าไม้แอบเล็งเพื่อนของตัวเองแน่ๆ แต่ครั้งนี้เจดคิดผิด แถมยังไม่รู้ตัวซะด้วยว่าไม้กำลังจีบเขา เจดพยายามดันไม้ให้เพื่อนสนใจ หาทางให้เขาได้ใกล้ชิดกัน เพราะเห็นว่าไม้เป็นคนดี แต่สุดท้ายเพื่อนก็ไม่สน แถมรู้อยู่แล้วว่าไม้แอบชอบเจดแม้ไม้จะ take care ทุกคน แต่สิ่งที่เขาทำไปก็เพราะมารยาท ซึ่งแตกต่างกับที่ดูแลเจด เพราะมันพิเศษกว่าคนอื่นมากๆ อย่าเล่นกับอานนท์ เมื่อคนคนหนึ่งเสนอเล่นๆว่า อยากเป็น friend with benefit อีกคนกลับสนองตอบตกลงอย่างจริงจัง เพราะไม่มีอะไรจะเสีย เอื้อ graphic designer หน้านิ่งสุดเย็นชา และจริงจังในความรัก กับ king โปรแกรมเมอร์ที่ไม่เคยคิดจะคบกับใครจริงจัง จับมือทำข้อตกลงมีความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit จากสถานะเพื่อนของเพื่อนที่คุยกันดีๆ ได้แค่ไม่กี่ประโยคมาหลายสิบปี เปลี่ยนเป็นสถานะเพื่อนของเพื่อนพ่วงด้วยสถานะเพื่อนร่วมผลประโยชน์แทน แต่ดูเหมือนความสัมพันธ์ลับๆนี้ จะสร้างปัญหาใหญ่โดยไม่คาดคิด เพราะระหว่างพวกเขาที่เคยพูดอย่างจริงจัง ว่าไม่มีทางตกหลุมรักกันและกันแน่นอน ดันมีคนเกิดความรู้สึกต้องห้าม ในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาเสียได้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนทั้งหมด 3 เรื่องนะครับที่เลน่าได้พูดถึงไป โดยเรื่องแรกนะครับที่จะออกอากาศให้เราได้รับชมกันเนี่ยนั่นก็คือนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อต่อมาก็คือพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับมานนท์จะออกอากาศในปี 2022 นะครับทางแอปพลิเคชัน WeTV นั่นเอง ส่วนออกอากาศเดือนไหนนะครับยังไม่มีการอัปเดตเนาะเนื่องจากแต่เรื่องก็คือยังไม่ได้เปิดกล้องนั่นเอง ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับโดยเลน่าจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันแน่นอนสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย